สวัสดีครับน้องๆ จากติวเตอร์พี่เบนซ์นะครับ เอ็ดเนี่ยจะเป็นการวัดระยะทาง สั้นๆ โดยใช้การ กระจกช่วย แล้วก็สังเกตลำแสงที่สะท้อนจากกระจก อาจจะคำนวณหาระยะที่ต้องการวัดได้จาก d เท่ากับ1/2 dl เล็ก L ใหญ่ ในเมื่อ L เล็กเนี่ยเป็นความกว้างของกระจก แล้วก็ L ใหญ่เนี่ยเป็นระยะทางจากกระจกถึงสเกล ถ้าในการวัดเนี่ยพบว่า d เท่ากับ 10 บวกลบ 1 แล้วก็ L คือ 500 บวกลบ 1 L เล็กก็คือ 20 บวกลบ 1 ทีนี้เราก็มาดูว่าความเชื่อถือได้ของ D จะมีค่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าจำเรื่อง ความเชื่อถือได้เนี่ยได้แล้วเราจะเข้าใจว่าจริงๆเรื่องความเชื่อถือได้เนี่ยจะมีค่าที่เป็น ค่าปกติของมันอะแล้วก็ค่าที่เป็นค่าความคลาดเคลื่อนก็จะเป็นบวกลบอยู่2ตัว ซึ่งตัวนี้บางทีเขาจะเขียนเป็นตัว d ก็ได้ถ้าเป็นสูตรตรงนี้ก็เป็น เดลต้า d ทีนี้ก่อนเราจะมาคิดค่าเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนได้แล้วเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน มี ตัว ความคลาดเคลื่อนปกติเท่าไหร่ซึ่งเราก็ต้องมาเข้าสูตรเขาให้มาก็คือ d เท่ากับเศษ1ส่วน2 dl ส่วน l เนี่ย สังเกตว่าไอ้ d ตัวเนี้ยเราต้องจัดรูปไอ้ตัวนี้ให้มาเข้ากับ ตัวข้างบน เนี่ยทำมาให้เป็นขั้นนี้เราก็มาหาค่าตัวนี้ก่อนว่าเท่าไหร่ มันก็เลยจะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ d ใหญ่ d ใหญ่เราเอาค่าตัวหน้ามาก็คือ10คูณ l l เล็กก็คือ20ส่วนด้วย L ใหญ่ก็คือ500พอเราตัดกัน0 0 0มันก็จะเท่ากับ 0.2 5 2 10นี่เราก็ได้ค่า d มาแล้วก็ค่าตัวแรกก็คือจริงๆมันก็คือค่าตัวนี้นั่นเองคือตัวนี้มันจะเป็น 0.2 แต่จริงๆตัวแปรมันซ้ำกันนะเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้อะให้มันเข้าใจง่าย อย่างเช่นนะ จะเปลี่ยนตัวแปรใหม่ก็ได้ว่าเป็น อะไรอะ A และ delta A อย่างงี้ก็ได้ มันจะได้ไม่เหมือนกัน ทีนี้ก็เราก็มาคิดค่าที่เป็นค่าความคลาดเคลื่อนเดลต้า D มั่ง เดี๋ยวให้ตรงนี้เป็นเดลต้า A เนาะ เดี๋ยวจะงงเปลี่ยนใหม่นี่ตรงนี้ให้เป็น เดลต้าอันนี้เป็น A ธรรมดาเนาะนี่เราจะมาคิดเดลต้า A บ้างเดลต้า A หาได้ไงเดลต้า A ก็ได้เท่ากับเอา ตัว A ที่เราหาได้คือ 0.1 เนี่ย คูณด้วย เดลต้า D เขียนสูตรให้ดูก่อนดีกว่า จะได้ไม่งง สูตรในการหาตัวความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันจะเท่ากับ A คูณด้วยเดลต้า D ใหญ่หารด้วย D บวกด้วยเดลต้า L เล็กหารด้วย L บวกด้วยเดลต้า L ใหญ่แล้วก็หารด้วย L ใหญ่นี่ตรงนี้แหละทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนต่อไปก็คือ แทนค่าแล้ว นี่เราก็แทนค่าไปเลย ก็จะเป็น A เราก็แทนไปเลยว่าเป็นอะไรเราหามาได้แล้วคือ 0.2 เดลต้า D คือเท่าไหร่เมื่อกี้ อยู่ไหนเดลต้า D เดลต้า D ก็คือตัวนี้เดลต้า D เนี่ยตัวนี้ก็คือ 1 หารด้วย D บวกด้วยเดลต้า L เล็กคือ 1 หารด้วย 20 บวกด้วยเดลต้า L ใหญ่ก็คือ 1 หารด้วย 500นี่ตัวนี้แหละ ทีนี้เราก็บวกกันเนาะจับมาบวกกันแล้วก็คูณด้วย 0.2 มันจะเท่ากับ 0.03 พอได้แล้วเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้ว 0.3 เนี่ยมันก็คือ 0.03 ก็คือค่านี้ ทีนี้เขาต้องการหาเปอร์เซ็นต์เราให้เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนจึงเท่ากับอะไร ก็ค่าที่เป็น ตัว ความคลาดเคลื่อนคือตัวนี้ คือ 0.03 หารด้วยค่าจริงมันก็คือ 0.2 แล้วก็คูณด้วย 100 ก็ คูณกันเนาะมันจะกลายเป็น 3 เติม 0 ให้ 1 ตัวเอา 2 ไปตัดมันจะกลายเป็น 15% ตอบแล้วเห็นไหมข้อนี้เราก็จะตอบ 15%
ก็เป็นอันจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ พี่ก็ขอฝากเพจพี่ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยครับ ไปแล้วครับ